สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับขอบคุณที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราครับ ทุกท่านครับวันนี้นะครับทาง Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับที่มีเพื่อนๆสมาชิกของเรานะครับไถ่ถามกันเข้ามาจำนวนมากว่าเหรียญพศนี้นะครับมีสองบล็อกจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะทำคลิปนี้ให้ท่านอย่างละเอียดที่สุดนะครับจึงขอกราบนะครับขอร้องนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับโปรดดูคลิปของเราไปอย่างช้าๆเพราะว่ามีหลายจุดที่น่าสังเกตและก็มีหลายจุดที่น่าสงสัยนะครับผมต้องบอกกับทุกท่านแบบนี้นะครับผมจะไม่ใช้คำว่าบล็อกนะครับผมจะบอกว่าเหรียญรุ่นนี้มีสองแบบจริงๆครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่าจุดไหนที่เราควรสังเกตนะครับเรามาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับเพื่อนๆครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับทั้งสองเหรียญด้วยกันนะครับที่ท่านควรสังเกตนะครับเหรียญที่หนึ่งกับเหรียญที่สองนั้นนะฮะจุดที่ควรสังเกตนะครับเป็นแบบไหนนะครับ แบบที่หนึ่งนั้นจะเป็นตัวหนังสือหนาครับท่านสังเกตดูนะครับจะมีข้อแตกต่างครับ หากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับตรงคำว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ตรงคำว่ารัชกาลที่เก้านี่นะครับ เหรียญแรกนั้นจะหนากว่าสังเกตดูไหมครับเห็นไหมฮะ จะมีความหนากว่านะครับแต่จุดที่น่าสังเกตที่สุดนะครับแล้วก็มีจำนวนที่แตกต่างกันมากที่สุดนั้นคือจุดที่อยู่ด้านหลังนะครับเราไปชมกันเลยครับ นี่จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับของเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านเลยนะครับถ่ายถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ท่านชมจุดข้อสังเกตนะครับโปรดดูคลิปไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองนะครับ จุดที่หนึ่งเหรียญที่หนึ่งนะครับจุดที่ท่านควรสังเกตก็คือตรงเลขห้าครับ ตรงปลายนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับฟังกันแบบสบายๆนะครับถือว่าคลิปนี้เอาความรู้เต็มๆเลยแล้วผมจะบอกว่าเหรียญแบบไหนที่หายากและก็เชื่อว่าวันข้างหน้านั้นจะมีราคาแรงแน่นอนนะครับ นี่ครับทุกท่านครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับตรงปลายเลขห้านั้นจะชนขอบเห็นไหมครับ จะมีช่องว่างนะครับน้อยกว่าแล้วก็ตรงปลายนั้นจะชนกับ ฐานของต้นไม้พอดีนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ ในเหรียญแรกนะครับเดี๋ยวผมให้ชมเหรียญที่สองครับดูกันต่อเลยนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีระยะห่างเห็นไหมครับปลายจะไม่ชนตรงโคนต้นไม้เห็นไหมครับแล้วก็จะมีช่องว่างมากกว่าครับสังเกตดูนะครับเหรียญที่สองครับเราสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนนี้ก็คือจุดที่สองครับ นั่นก็คือเหรียญแรกนั้นนะครับท่านสังเกตดูนะครับ นี่ครับ จุดที่ท่านควรสังเกตจุดที่สองก็คือตัวหนังสือครับ จะมีขนาดเล็กและบางครับนี่คือเหรียญแรกนะครับ เลขศูนย์นั้นจะไม่กลมครับท่านสังเกตดูครับ ดูช้าๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ แล้วมาดูเหรียญที่สองครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับตัวหนังสือจะรู้สึกว่านะครับ จะหนากว่าแล้วก็ตัวศูนย์นี้จะจะกลมกว่านะครับจะดูสวยงามกว่านะครับ แต่เราจะมาเฉลยกันนะครับว่าเหรียญไหนนั้นหายากกว่ากันนะครับ จุดที่สามครับที่ท่านควรสังเกตนะครับคือนะครับเส้นกระเบื้องนะฮะฝั่งซ้ายมือของท่านครับเส้นที่สองจะไม่มีความคมชัดนะครับในเหรียญแรกครับความหักงอนั้นจะน้อยกว่านะครับ นี่ครับเหรียญแรกนะครับท่านสังเกตดูจุดนี้ครับเห็นไหมครับ เส้นตัวที่สองนี้นะครับนี่ฮะตรงนี้จะไม่ค่อยมีความหักงอนะครับแต่ท่านมาดูเหรียญนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีความหักงอแล้วก็ดุ้งกว่าสังเกตดูไหมครับ นี่ฮะแบบที่สองนะครับ ตัวแรกนั้นจะเป็นตรงๆนะฮะเส้นที่สองนี้นะครับจะไม่มีหักดุ้งตรงนี้สังเกตดูนะครับ จุดที่สี่ครับคือปลายเลขห้าตัวที่สองนะครับฝั่งขวามือของท่านนั้นนะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับ จะยื่นเข้าไป ชิดมากกว่านะครับแล้วก็มีช่องว่างน้อยกว่านะครับเหรียญแรกครับสังเกตดูนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ จะมีความชิดขอบกว่าครับท่านสังเกตดูครับ นี่ครับ อ่ะเหรียญที่สองครับดูกันไปช้าๆนะครับเอาแบบสบายๆนะครับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้จะมีระยะห่างกว่าครับหากเราส่องด้วยกล้องนั้นจะเห็นได้ชัดครับ เดี๋ยวชมเหรียญแรกก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปลายเข้าไปลึกๆนะฮะแล้วมีช่องแคบด้วยนะครับ แต่เหรียญที่สองครับ นั่นครับสังเกตดูนะครับ จะมีช่องว่างมากกว่านะครับแล้วก็ตรงปลายนั้นจะเข้าไม่ลึกกว่าเหรียญเหรียญแรกนะครับจุดที่ห้าครับคือเส้นกระเบื้องนะฮะจะเต็มบริเวณที่มีคำว่าบาทครับเหรียญแรกครับ สังเกตดูจุดนี้ครับเห็นไหมครับ จะเต็มนะครับแต่เหรียญที่สองนั้นจะขาดครับ เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ฮะหนึ่ง สอง สามจุดเนี่ย นะครับจะขาด อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะฮะ นี่ครับเหรียญแรกนะครับจะเต็มแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ เหรียญที่สองครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยขาดนะครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเก่านะฮะเพราะว่า เราได้พิสูจน์แล้วเราเอาเหรียญจำนวนมากของปีห้าสิบมาดูใส่กันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขีดขาดนะฮะเห็นไหม นะครับ เรามาชมจุดที่หกนะครับก็คือนะครับจุดที่เป็น ช่อฟ้านั่นเองนะครับช่อฟ้าสองอันสุดท้ายนะครับเห็นไหมฮะ จะมีเหมือนเป็นตุ่มนะฮะเหมือนเป็นตุ่มนะเหมือนเป็นจุดนะครับจะไม่หักงอเท่าที่ควร อ่ะท่านมาดูเหรียญที่สองครับ นี่ครับ สังเกตดูครับ จะมีความแหลมคมแล้วก็ดูเรียวกว่านะครับสังเกตดูครับ ช่อฟ้าสองอันสุดท้ายนะครับที่อยู่ตรงเลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับนี่ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ดูฮะ ตรงนี้สองอันนี้นะฮะจะแตกต่างกันตัวนี้จะดูเหมือนเป็นจุดนะครับแต่ตัวนี้นี้จะเป็นเรียวๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับคือจุดที่เจ็ดนะครับที่ท่านควรสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือปลายกระเบื้องนะฮะจะขีดกระเบื้องนั้นจะชนกับ ม้วนของเลขห้าตัวที่หนึ่งครับเดี๋ยวให้ให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญแรกนั้นจะชนเลยครับเห็นไหมฮะจะชนเลย เห็นไหมครับ จะชนกับปลายตรงม้วนนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหรียญที่สองครับ ไม่ชนครับ เห็นไหมครับจะเป็นเหรียญขาดนะครับ ไม่ใช่เกิดจากความเก่านะครับไม่ใช่นะครับพอเราได้ส่องหลายเหรียญแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ชนครับนี่ก็คือ เดี๋ยวชี้ให้ดูจุดครับเมื่อสักครู่ที่ส่องนะฮะ จุดนี้นะครับเพื่อนๆครับจุดตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ เป็นเป็นกระเบื้องเนี่ยสองสามเส้นเนี่ยเหรียญแรกจะชนเหรียญที่สองนั้นไม่ชนครับจะขาดก่อน นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่สังเกตนะครับจุดที่แปดครับนั่นก็คือโคมไฟครับ เหรียญแรกนั้นจะมีโคมไฟนั้น ค่อนข้างที่จะหนากว่าครับ เนี่ยฮะตรงนี้นะครับโคมไฟทั้งสองด้านนะครับ เหรียญที่สองนั้นจะบางกว่าท่านสังเกตดูไหมครับดูด้วยตาเปล่าก็พอจะเห็นนะครับ นี่ครับ นี่คือทั้งแปดจุดนะครับที่เรานำเรียนเสนอนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหวังว่าคงได้รับคำตอบที่ดีนะครับหากครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับที่มีข้อมูลมากกว่าเรานะครับท่านก็สามารถที่จะโพสต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นความรู้เป็นกรณีศึกษาให้ชนรุ่นหลังเราจะขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับเดี๋ยวเราจะบอกกันนะครับว่าเพื่อนๆนักสะสมนั้นนะครับควรที่เก็บเหรียญไหนแต่ถ้าให้ผมเลือกให้ผมเลือกให้ทั้งสองแบบนะครับแต่เราจะบอกท่านว่าเหรียญไหนหายากกว่ากันครับก็คือเหรียญนี้ครับเหรียญที่หนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะที่เราได้เล่าเล่าให้ท่านฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ให้ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเหรียญที่หนึ่งหายากกว่าครับ สังเกตดูก็ตรงนี้ฮะตรงตรงเส้นขาดเนี่ยนะฮะตรงเส้นขาดนี้จะเยอะกว่าเส้นเต็มนะครับมีหลายจุดครับทั้งแปดจุดนะครับเพื่อนๆก็นะครับดูคลิปนี้ไปอย่างช้าๆนะครับแล้วสังเกตตามนะครับท่านก็จะได้เหรียญที่หายากกว่าเนื่องจากเราได้พิสูจน์แล้วนะครับเหรียญตัวนี้จะหาง่ายกว่านะครับที่เป็นเลขศูนย์แบบเนี่ยฮะ เป็นแบบนี้กลมๆนี้นะครับอ่าเลขศูนย์ที่ที่แบบตรงนี้นี่มีปัญหานะครับต้องบอกไว้เลยว่า บางบางบล็อกอ่ะขออภัยครับบางแบบนั้นนะครับแบบที่ที่เราบอกมีสองแบบนะฮะเราจะไม่ขออนุญาตใช้คำว่าบล็อกนะครับเพราะว่าข้อมูลไม่ชัดเจนว่ามีสองบล็อกจริงหรือเปล่าเราขอใช้คำว่ามีสองแบบแล้วกันนะครับก็คือนะครับศูนย์นี้จะมีปัญหาบ่อยนะครับก็เนื่องจากว่านะครับศูนย์นี้บางครั้งก็มาตกอยู่เหรียญนี้ก็มีศูนย์ที่ไม่กลมนะฮะก็คืออาจจะเกี่ยวกับการพิมพ์การอะไรต่างๆของบล็อกนะครับคงไม่เกี่ยวกับการเก่าแน่นอนนะครับศูนย์นี้จะมีปัญหาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลือกที่จะดูได้หลายจุดที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้ก็แล้วกันนะครับจะได้เหรียญที่หายากกว่านั่นเองนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ถ่ายถามเข้ามาทางช่อง Siam Channel ของเรานะครับเราอ่านทุกข้อความนะครับข้อความไหนดีมีประโยชน์เราก็จะมาตอบให้ท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายถามกันเข้ามาจำนวนมากนั้นนะครับเราจะทยอยเก็บข้อมูลแล้วก็ทยอยตอบคำถามของท่านไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ